สวัสดีค่ะ พบกับช่องหลายเมนูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยากะทิขาไก่นะคะ โดยใช้ปลากระป๋องนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีขาไก่ที่ตัดเล็บแล้วนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็กระชายซอยนะคะ กับต้นหอมซอย กระชายหั่นชิ้นค่ะ พร้อมกับกระเทียม หอมแดง แล้วก็พริกแห้งนะคะ แล้วก็ลูกชิ้น เราจะใช้เป็นลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นหมูนะคะ เพราะไม่ค่อยชอบลูกชิ้นปลาค่ะ แล้วก็ปลากระป๋องกะทิค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากตั้งน้ำนะคะ แล้วเราก็จะใส่ขาไก่ลงไปค่ะ เพราะมันต้องใช้เวลานานกว่ามันจะเปื่อยนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไป ใส่เครื่องให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ต้มพร้อมกับขาไก่ไปเลยจ้า หอมแดง กระเทียม พริกแห้งค่ะ เราจะต้มทุกอย่างทิ้งไว้ก่อนนะคะ พอต้มมาสักพักหนึ่งน้ำก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ เราจะมาตักเอาของทุกอย่างออกมาก่อนนะคะ ตักออกมาให้หมดเลยค่ะ อ่า แล้วเราก็จะเลือกขาไก่เอาลงกลับไปต้มนะคะ เพื่อที่จะแยกเอาเครื่องส่วนผสมทุกอย่างเพื่อที่จะเอาไปปั่นค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต้มขาไก่ต่อค่ะ แล้วเราก็เอาเครื่องทุกอย่างมาใส่โถเพื่อที่จะปั่นค่ะ เป็นเครื่องน้ำยาขนมจีนของเราเนาะใส่น้ำต้มลงไปเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวมันฝืดนะคะ เดี๋ยวจะปั่นไม่ได้ เดี๋ยวก็เช็คดูค่ะว่ามันละเอียดพอตามที่เราต้องการแล้วหรือยังนะคะ พอใช้ได้แล้วเราก็เทปลากระป๋องลงไปค่ะ แล้วเราก็จะปั่นต่ออีกนิดนึงค่ะ โอเคพอแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเครื่องแกงของเราเทลงไปในหม้อที่ต้มขาไก่ไว้นี่ละจ้ะ ล้างโถสักหน่อยค่ะเสียดาย ตามด้วยกระชายที่ซอยไว้จ้ะ เราจะได้กินเป็นชิ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเช็คดูนะคะว่ามันเปื่อยได้ที่แล้วหรือยัง แล้วก็ใส่คนอร์ก้อนลงไปค่ะ สองก้อนนะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ สองช้อนพูนๆค่ะ ใบมะกรูดค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาค่ะ จากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นลงไปค่ะ เรียบร้อยนะคะ ชิมรสชาติแล้วเราชอบแบบนี้ค่ะ ใครที่ชอบแบบไหนก็ปรุงด้วยตามใจตัวเองชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ขนมจีนน้ำยากะทิขาไก่ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ